ทุกข์อยู่ใช่ไหม จมปลัก อยู่กับความรู้สึกที่ไม่ดี อยู่ใช่ไหม หยุดฟังธรรมก่อนนะ จิตใจจะได้สงบ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสื่อธรรมส่องใจ ที่จะนำเสนอคำสอนและธรรม ที่ส่องสว่างให้กับใจเรา ผ่านการฟัง การคิด และการปฏิบัติ ให้เราเข้าใจชีวิตและพบความสงบภายใน ก่อนรับชมรบกวนกดไลค์ subscribe ไว้เลยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ของทางช่องสื่อธรรมส่องใจ การปล่อยวาง การปล่อยวางหนทางสู่การพ้นทุกข์ ในชีวิตของเราทุกคน มีความทุกข์เกิดขึ้นอยู่เสมอ ความทุกข์นี้เกิดจากการยึดติดกับสิ่งต่างๆ ที่ไม่เที่ยง ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความคาดหวัง หรือแม้กระทั่งความคิด และอารมณ์ของเราเอง ทุกครั้งที่เรายึดติดกับสิ่งใดๆ เราจะพบว่าความทุกข์จะตามมาเสมอ เพราะทุกสิ่งในโลกนี้ล้วน มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีสิ่งใดที่คงทนอยู่ตลอดเวลา การเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง จึงเป็นหนทางสำคัญ ในการลดทุกข์ และทำให้จิตใจสงบ การปล่อยวาง ไม่ได้หมายความว่า เราต้องหนี หรือละทิ้งสิ่งต่างๆในชีวิต แต่เป็นการยอมรับ และปล่อยให้สิ่งเหล่านั้น ไปตามธรรมชาติ โดยไม่ยึดติด หรือให้มันมาเป็นเจ้าของจิตใจของเรา ความทุกข์เกิดขึ้นเพราะเรามีการยึดติด กับสิ่งที่เราคิดว่าเป็นของเรา หรือสิ่งที่ควรจะเป็น ซึ่งแท้จริงแล้ว ทุกสิ่งในชีวิตมีความไม่เที่ยง เมื่อเราเข้าใจว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วน มีการเปลี่ยนแปลง เราก็สามารถปล่อยวางได้อย่างมีสติ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทุกข์เกิดจากการยึดติด หากเราสามารถปล่อยวาง จากการยึดติดได้ เราก็จะไม่ตกอยู่ภายใต้ การควบคุมของความทุกข์อีกต่อไป ความทุกข์ที่เกิดจากความคาดหวัง หรือความอยากได้ อยากมีจะค่อยๆลดลง เมื่อเรารู้จักปล่อยวาง สิ่งที่เหลืออยู่คือความสงบ และความสุขภายในใจ การฝึกปล่อยวาง จึงเป็นการฝึกฝน ที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม เราไม่สามารถปล่อยวางได้ในทันที แต่สามารถเริ่มต้นได้ จากการฝึกสติในทุกขณะ หากเมื่อใดที่เรารู้สึกยึดติด หรือเกิดความทุกข์ขึ้นในใจ ให้เราสังเกตและยอมรับมัน โดยไม่ต้องไปตัดสิน หรือให้ค่ากับมัน ให้มันเป็นแค่ความรู้สึก ที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไป ในพระสูตรหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงสอนว่า จิตที่ปล่อยวางจะพบกับความสงบ การปล่อยวางนั้นทำให้จิตใจปลอดโปร่ง และปลอดภัยจากทุกข์ เมื่อเราฝึกปล่อยวางทุกสิ่งภายในใจ เราก็จะพบกับความสุข ที่แท้จริงที่ไม่ได้มาจากสิ่งภายนอก แต่เกิดจากการอยู่กับตัวเอง อย่างสงบและรู้สึกปลอดภัยในทุกย่างก้าวของชีวิต การปล่อยวาง จึงไม่ใช่การหลบหนีจากโลก หรือการไม่สนใจสิ่งต่างๆ แต่เป็นการเข้าใจ และยอมรับความไม่เที่ยงของชีวิต โดยการทำให้จิตใจเราไม่ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง การปล่อยวาง ช่วยให้เรามีจิตใจที่เบาสบาย และสามารถเผชิญกับชีวิต ได้อย่างมีสติและสมดุล บทสรุป การปล่อยวางเป็นการฝึกจิตใจให้มีสติ และการยอมรับความไม่เที่ยงของชีวิต มันไม่ใช่การหลบหนีจากสิ่งต่างๆ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้า กับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมีสติ เมื่อเรารู้จักปล่อยวาง เราจะพบกับความสงบ และความสุขที่แท้จริงในใจ ที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก การปล่อยวาง การเข้าใจธรรมชาติของความทุกข์ การปล่อยวางไม่ใช่แค่เรื่องของการละทิ้งสิ่งต่างๆ หรือปฏิเสธโลกแต่เป็นการเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริงของชีวิต ความทุกข์เกิดจากการยึดติดกับสิ่งที่ไม่เที่ยง ความคาดหวังที่ไม่เป็นไปตามที่ใจต้องการ หรือการหลงในสิ่งที่เราเข้าใจผิดว่าเป็นของเรา สิ่งเหล่านี้เมื่อไม่ได้รับการปล่อยวางจะทำให้เราเผชิญกับทุกข์อย่างต่อเนื่อง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การยึดติดคือสาเหตุของทุกข์ และการปล่อยวางคือหนทางสู่การพ้นทุกข์ เมื่อเราหยุดยึดติดกับสิ่งต่างๆ เราจะไม่ต้องเจ็บปวด จากการสูญเสียสิ่งเหล่านั้น หรือจากการไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง การปล่อยวางเป็นการทำให้ใจของเราสงบ ไม่เป็นทาสของอารมณ์และความคิดที่เกิดต่อเนื่อง การฝึกปล่อยวางนั้นสามารถเริ่มได้ จากการฝึกสติในทุกขณะของชีวิต เช่นเมื่อเรารู้สึกโกรธหรือเศร้า ให้สังเกตและรับรู้ถึงความรู้สึกนั้นโดยไม่ตัดสินหรือยึดติดกับมัน เมื่อเราเห็นมันเป็นเพียงความรู้สึกที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไป ความทุกข์นั้นจะไม่สามารถยึดจับเราได้อีกต่อไป การปล่อยวางไม่ใช่การไม่รู้สึกอะไร หลายคนอาจเข้าใจผิดว่า การปล่อยวางคือการไม่รู้สึกอะไรเลย หรือเป็นการปิดกั้นอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วการปล่อยวางคือการยอมรับทุกความรู้สึกอย่างที่มันเป็น โดยไม่ปล่อยให้มันควบคุมจิตใจของเรา การรู้สึกเศร้าหรือโกรธก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์ แต่การปล่อยวางหมายถึงการยอมรับว่าความรู้สึกนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วขณะ และมันจะผ่านไปเมื่อเวลาผ่านไป การปล่อยวางเกี่ยวข้องกับการไม่ยึดติดกับตัวตน อีกหนึ่งแง่มุมที่สำคัญของการปล่อยวางคือการไม่ยึดติดกับตัวตน หรือการเชื่อมโยงตัวเองกับสิ่งภายนอกมากเกินไป ตัวตนที่แท้จริงของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามีหรือสิ่งที่เราทำ เมื่อเราปล่อยวางจากการยึดติดในตัวตน หรือสิ่งที่เราคิดว่าเป็นตัวตนของเรา เราจะพบว่าใจเราจะเป็นอิสระจากความทุกข์และความคาดหวัง การปล่อยวางและการเข้าใจธรรมชาติของชีวิต การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการหลีกหนีจากชีวิต แต่เป็นการยอมรับว่าชีวิตนี้เป็นไปตามกฎของธรรมชาติ ทุกสิ่งมีการเกิดขึ้นและดับไป ไม่มีสิ่งใดที่คงอยู่ถาวร ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ เมื่อเราเข้าใจในความไม่เที่ยงของสิ่งเหล่านี้ เราจะสามารถปล่อยวางจากการยึดติด และไม่ทุกข์ใจเมื่อสิ่งต่างๆ เปลี่ยนแปลง การปล่อยวางและการหลุดพ้นจากความยึดมั่น ในที่สุดการปล่อยวางจะนำไปสู่การหลุดพ้นจากความยึดมั่น การที่เรายึดติดกับสิ่งต่างๆ เป็นการจำกัดตัวเองไว้ในกรอบของความต้องการและความคาดหวัง แต่เมื่อเราปล่อยวางเราจะสามารถพัฒนาจิตใจให้เป็นอิสระจากการครอบงำของอารมณ์และความคิด เราจะเห็นสิ่งต่างๆในชีวิตอย่างที่มันเป็นไม่ใช่ในแง่ของการครอบครองหรือการกังวล แต่เป็นการเห็นด้วยความเข้าใจในธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไป สรุป การปล่อยวางคือการเข้าใจชีวิต การปล่อยวางเป็นการฝึกฝนที่ทำให้เรามีความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต การยึดติดกับสิ่งใดๆไม่สามารถทำให้เราได้รับความสุขที่แท้จริงได้ เพราะทุกสิ่งในโลกนี้ ไม่เที่ยงเราจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงได้ แต่เมื่อเรารู้จักปล่อยวางและยอมรับการเปลี่ยนแปลงนั้น เราก็จะพบกับความสงบภายในและหลุดพ้นจากทุกข์ การปล่อยวางและการเผชิญหน้ากับความกลัว ในชีวิตของเรามักมีความกลัวที่มาจากการยึดติดกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความกลัวที่จะสูญเสียสิ่งที่เรารัก หรือกลัวความล้มเหลวจากการไม่บรรลุสิ่งที่หวังไว้ การปล่อยวางไม่ใช่การหลีกหนีจากความกลัวนั้น แต่เป็นการเผชิญหน้ากับมันด้วยสติและความเข้าใจว่า ความกลัวที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงผล ของการยึดติดกับความคาดหวังและการคาดการณ์ในอนาคต เมื่อเรารู้ว่า ความกลัวส่วนใหญ่เกิดจากการกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นในอนาคต การฝึกปล่อยวางจะช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น เมื่อเราหยุดยึดติดกับความกลัว และไม่ให้มันครอบงำจิตใจ เราจะพบว่าความกลัวที่เคยรู้สึกหนักหน่วงจะเริ่มลดลงไปเอง การปล่อยวางจากความคาดหวัง หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจบ่อยครั้งก็คือความคาดหวังในสิ่งต่างๆ ที่ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ เราคาดหวังให้คนอื่นเป็นอย่างที่เราต้องการ หรือคาดหวังให้ชีวิตดำเนินไปตามแผนที่เราได้วางไว้ แต่ความคาดหวังเหล่านี้มักทำให้เรารู้สึกผิดหวังและทุกข์ใจเมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามที่คิด การปล่อยวางจากความคาดหวังคือการยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ โดยไม่ต้องคาดหวังว่าทุกสิ่งจะเป็นไปตามที่ใจต้องการ มันคือการเรียนรู้ที่จะยอมรับชีวิตในแบบที่มันเป็น และเข้าใจว่าความไม่เที่ยงของทุกสิ่งคือส่วนหนึ่งของกระบวนการของชีวิต การปล่อยวางและความเมตตา การปล่อยวางไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับการปล่อยจากสิ่งภายนอกเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการปล่อยวางจากความขุ่นเคือง และการถือโทษในใจเราเอง เมื่อเรายึดติดกับความเกลียดชังหรือความผิดหวังที่เกิดจากคนอื่น เราจะไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้จริงๆ การปล่อยวางความโกรธ และความเกลียดชังนั้นจะทำให้เราได้พบกับความสงบภายใน การฝึกความเมตตาและความกรุณาให้แก่ตนเอง และผู้อื่นจึงเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้เราสามารถปล่อยวางจากความเจ็บปวดในจิตใจ เมื่อเราเห็นความทุกข์ของผู้อื่นและเข้าใจว่า ทุกคนต่างมีความทุกข์และข้อผิดพลาดของตัวเอง เราจะสามารถเข้าใจและยอมรับมันได้มากขึ้น การปล่อยวางและการบำรุงรักษาความสุขภายใน แม้ว่าโลกภายนอกจะเต็มไปด้วยความไม่เที่ยงและความไม่แน่นอน การปล่อยวางทำให้เราสามารถรักษาความสุขภายในได้ โดยไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก การปล่อยวางไม่ใช่การทอดทิ้งความรับผิดชอบ แต่คือการจัดการกับความรู้สึกภายในของเราด้วยความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการสะสมสิ่งต่างๆ ภายนอกแต่มาจากการปล่อยวางความปรารถนาและการยอมรับชีวิตในรูปแบบที่มันเป็น การปล่อยวางเป็นการฝึกจิตใจ การฝึกปล่อยวางในชีวิตประจำวันนั้นเป็นกระบวนการที่ต้องใช้ความพยายามและสติในการทำความเข้าใจว่า ทุกสิ่งในชีวิตมีการเกิดขึ้น และดับไปตามกฎของธรรมชาติทุกที่เกิดจากการยึดติดจะค่อยๆลดลงเมื่อเราฝึกปล่อยวางไปทีละขั้น เราจะเริ่มรู้สึกถึงความสงบในจิตใจที่ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์หรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัว การปล่อยวางและการเข้าถึงสันติสุข เมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางจากการยึดติดในสิ่งต่างๆ เราจะสามารถเข้าถึงสันติสุขภายในได้อย่างแท้จริง เราจะไม่เป็นทาสของความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน แต่จะสามารถรับมือกับชีวิตได้ด้วยความสงบและสติ ความทุกข์และความสุขจะไม่สามารถมากำหนดเราได้อีกต่อไป สรุป การปล่อยวางเป็นการฝึกจิตที่ช่วยให้เราเข้าใจชีวิตในเชิงลึก เราจะเรียนรู้ว่าความทุกข์เกิดจากการยึดติดและความคาดหวัง และเมื่อเรารู้จักปล่อยวางจากสิ่งเหล่านี้ เราจะพบกับความสงบและความสุขที่แท้จริงภายในใจ การปล่อยวางไม่ใช่การหลีกหนีจากโลก แต่เป็นการเข้าใจชีวิตในธรรมชาติของมัน และยอมรับมันอย่างเต็มใจ การปล่อยวางไม่ใช่การหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด หลายคนเข้าใจผิดว่า การปล่อยวางคือการหลีกเลี่ยงหรือปฏิเสธความเจ็บปวดและความทุกข์ แต่นั่นไม่ใช่ความหมายที่แท้จริงของการปล่อยวาง การปล่อยวางคือการยอมรับและเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดหรือทุกข์ด้วยจิตใจที่ไม่ยึดติด เมื่อเราฝึกปล่อยวาง เราจะไม่ต้องหนีจากความทุกข์ แต่จะเผชิญหน้ากับมันด้วยสติและความเข้าใจว่า ความทุกข์ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การปล่อยวางจากความเจ็บปวดไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่รู้สึกเจ็บปวด แต่หมายถึงการไม่ให้ความเจ็บปวดนั้นควบคุมจิตใจ และไม่ยึดติดกับมัน การรู้ว่า ความเจ็บปวดมีเวลาและสถานที่ในการเกิดขึ้น จะทำให้เราสามารถปล่อยวางจากการหลงไปในมันได้ การยอมรับและไม่ต่อต้านความเจ็บปวดจะช่วยให้เราเผชิญหน้ากับมันได้อย่างสงบ การปล่อยวางในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขและทุกข์ในเวลาเดียวกัน การปล่อยวางในความสัมพันธ์ไม่ใช่การตัดขาดจากคนที่เรารัก แต่เป็นการยอมรับและให้ความรักโดยไม่ยึดติดหรือคาดหวังให้คนอื่นเป็นไปตามที่เราต้องการ การยึดติดกับคนอื่นมากเกินไปอาจทำให้เกิดความทุกข์ใจ เพราะเราไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมหรือการกระทำของคนอื่นได้ การปล่อยวางในความสัมพันธ์คือการให้ความรักและความเข้าใจแก่คนอื่นโดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ หรือความคาดหวังว่าจะต้องได้ผลตามที่เราต้องการ เมื่อเราไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ ความสัมพันธ์จะเป็นไปตามธรรมชาติของมัน และเราจะสามารถรักได้โดยไม่ทุกข์กับความคาดหวัง การปล่อยวางในความสำเร็จและความล้มเหลว เรามักจะยึดติดกับการประสบความสำเร็จ และหลีกหนีจากความล้มเหลว แต่ทั้งสองอย่างนี้ต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ในชีวิต การปล่อยวางในการเผชิญกับความสำเร็จ หรือความล้มเหลวหมายถึงการไม่ให้ความสำเร็จหรือความล้มเหลวมาควบคุมจิตใจของเรา หากเรายึดติดกับความสำเร็จมากเกินไป เราจะกลัวการสูญเสียมัน แต่ถ้าเรากลัวความล้มเหลวเกินไป เราจะไม่กล้าทำอะไรเลย การปล่อยวางในเรื่องของความสำเร็จ และความล้มเหลวคือการยอมรับว่าทั้งสองสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงและเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่เราจะสามารถครอบครองได้ตลอดไป และความล้มเหลวก็ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิต แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และการเติบโต เมื่อเราไม่ยึดติดกับทั้งสองสิ่งนี้ เราจะพบกับความสุขที่มาจากการทำสิ่งต่างๆ ด้วยความตั้งใจและความพยายามจริงๆ สรุปการปล่อยวางคือการรู้จักยอมรับชีวิต การปล่อยวางคือการรู้จักยอมรับชีวิตในทุกด้าน ทั้งความสำเร็จและความล้มเหลว ความสุขและความทุกข์ ความสัมพันธ์และการเปลี่ยนแปลง การปล่อยวางช่วยให้เราไม่ถูกครอบงำด้วยสิ่งต่างๆ และสามารถใช้ชีวิตอย่างสงบและมีสติ ทุกสิ่งในชีวิตมีการเกิดขึ้นและดับไป แต่เมื่อเรารู้จักปล่อยวางจากการยึดติดกับสิ่งเหล่านั้น เราจะพบกับความสุขที่แท้จริงภายในจิตใจ การปล่อยวางไม่ใช่การละทิ้ง แต่เป็นการทำให้เราเข้าถึงความสงบในใจ และเข้าใจในความไม่เที่ยงของทุกสิ่ง เมื่อเราฝึกปล่อยวางเราจะรู้สึกเบาสบาย และสามารถเผชิญหน้ากับชีวิตได้ด้วยใจที่เปิดกว้างและเต็มไปด้วยสติครับ การปล่อยวางในด้านการทำงาน ในหลายครั้งที่เราเผชิญกับความเครียดจากการทำงาน การยึดติดกับผลลัพธ์หรือความคาดหวังที่ไม่เป็นไปตามแผน อาจทำให้จิตใจเราหมดพลัง และเกิดความทุกข์จากการคาดหวังสูงเกินไป การปล่อยวางในแง่นี้ไม่ใช่การละทิ้งความรับผิดชอบ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะยอมรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น และปล่อยให้ตัวเองมีพื้นที่ในการเติบโตจากความผิดพลาด การปล่อยวางในที่ทำงาน คือการทำงานด้วยความตั้งใจและความพยายามอย่างเต็มที่ แต่ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น คุณจะพบว่าเมื่อคุณไม่ถูกผลลัพธ์ควบคุม คุณจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และจิตใจของคุณจะสงบลงได้ง่ายขึ้น การปล่อยวางในความสัมพันธ์ การปล่อยวางในความสัมพันธ์ หมายถึงการไม่ยึดติดกับความคาดหวังในตัวคนอื่น การยอมรับในข้อบกพร่อง และการตัดสินใจของคนรอบข้างเป็นสิ่งสำคัญ ในบางครั้งเราอาจรู้สึกเจ็บปวดจากการที่คนที่เรารักไม่ได้ ทำในสิ่งที่เราคาดหวังหรือไม่เป็นไปตามที่ใจต้องการ การปล่อยวางในความสัมพันธ์ หมายถึงการไม่คาดหวังให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ การปล่อยวางในความสัมพันธ์ไม่ใช่การละทิ้งความรักและความเอาใจใส่ แต่เป็นการยอมรับในตัวบุคคลนั้นอย่างที่เขาหรือเธอเป็น และให้ความรักนั้นโดยไม่เงื่อนไข ทำให้เราไม่ต้องแบกความทุกข์จากความผิดหวังในความสัมพันธ์ การปล่อยวางกับอดีต หลายครั้งที่เราติดอยู่ในอดีต ความเจ็บปวดจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมักยังคงวงเวียนในจิตใจ การปล่อยวางจากอดีตหมายถึงการปล่อยให้ความเจ็บปวด และความทรงจำที่เคยมีเป็นเพียงแค่สิ่งที่ผ่านพ้นไปแล้ว ไม่ว่าเราจะเคยเผชิญกับความผิดหวัง ความสูญเสีย หรือความเจ็บปวดจากคนอื่น การยึดติดกับมันจะทำให้เราติดอยู่ในอดีต และไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้ การปล่อยวางจากอดีตคือการเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น และเข้าใจว่าอดีตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ สิ่งที่เราสามารถทำได้คือการเลือกที่จะเรียนรู้จากมัน และให้มันเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิตที่ทำให้เราเติบโต การปล่อยวางจากการคาดหวังในอนาคต อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน และการคาดหวังว่าจะเกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งตามที่เราหวังไว้ จะทำให้เราต้องเผชิญกับความเครียด และความกังวลอยู่ตลอดเวลา การปล่อยวางจากการคาดหวังในอนาคตคือการยอมรับในสิ่งที่อาจเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นในอนาคต และหันมามีสติอยู่กับปัจจุบัน การทำเช่นนี้จะช่วยให้เรามีความสงบ และไม่ถูกจับจองโดยความวิตกกังวล การปล่อยวางจากอนาคตไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่วางแผนหรือไม่มีความมุ่งมั่นในชีวิต แต่หมายถึงการทำทุกอย่างด้วยความพยายามและความตั้งใจ โดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ที่คาดหวัง และยอมรับว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นไปตามกระบวนการของชีวิต การปล่อยวางจากการควบคุมทุกอย่าง ชีวิตไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด แม้ว่าจะพยายามควบคุมสิ่งต่างๆในชีวิต แต่บางครั้งสิ่งที่ไม่คาดคิดก็จะเกิดขึ้น การปล่อยวางในแง่นี้คือการยอมรับว่าบางสิ่งบางอย่างอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา และการยอมให้ชีวิตไหลไปตามธรรมชาติ การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางจากความพยายามในการควบคุมทุกสิ่งจะทำให้เรารู้สึกเบา และมีความสุขมากขึ้น เมื่อเราฝึกปล่อยวางจากการควบคุม เราจะรู้สึกถึงความอิสระทางจิตใจ ไม่ต้องทุกข์กับการพยายามทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้คือการตอบสนองต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ใช่การพยายามควบคุมผลลัพธ์ทั้งหมด การปล่อยวางและการหาความสุขภายใน หลายคนมักคิดว่าความสุขจะมาจากการมีสิ่งต่างๆ เช่นเงิน ความรัก หรือสถานะทางสังคม แต่ความสุขที่แท้จริงนั้นมาจากการปล่อยวางจากการยึดติดกับสิ่งเหล่านี้ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะหาความสุขภายในตัวเอง เราจะไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกเพื่อเติมเต็มความรู้สึกที่ขาดหายไป การปล่อยวางช่วยให้เราค้นพบความสงบภายใน ซึ่งเป็นรากฐานของความสุขที่ยั่งยืน เมื่อเราไม่ยึดติดกับการแสวงหาความสุขจากสิ่งภายนอก เราจะพบว่าความสุขจริงๆ คือการอยู่กับปัจจุบันและยอมรับในสิ่งที่เป็นโดยไม่ต้องมีสิ่งอื่นมาพึ่งพา สรุป การปล่อยวางเป็นการเข้าใจธรรมชาติของชีวิต และการยอมรับทุกสิ่งอย่างที่มันเป็น ทั้งความสำเร็จความล้มเหลวความสุขและความทุกข์ การปล่อยวางทำให้เราไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆ ที่อาจทำให้เกิดทุกข์ในจิตใจ แต่ให้เราได้มีพื้นที่ในการเติบโต และเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อเราฝึกปล่อยวางในชีวิตประจำวัน เราจะสามารถมีชีวิตที่สงบ และเต็มไปด้วยความสุขได้อย่างแท้จริง การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราจะละทิ้งสิ่งที่สำคัญ แต่เป็นการเข้าใจว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาติ และการยอมรับสิ่งนั้นด้วยความรักและสติครับ